จะไปสู้เขาไหมสู้ไหม
สู้
แล้วหนูตัวเตี้ยเหรอสู้ได้เหรอ
หนึ่งสองสามอุ้ยออมเล็ตล้มอ่ะ เอาทำไมอะเอาเอามีดราม่าแล้วไง
เอามาไปแกะให้ แกะเลยนะ ร้องทำไมเราลูกไม่ทำไม่เป็นไรคนพี่เขาก็ล้ม
เฌอแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เราก็มายืนอยู่ที่สวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะรอพ่อเอ็มแล้วก็เฌอเบ็ทให้พร้อมก่อน ตอนนี้ออมเล็ตออมเล็ตคิดว่า เอิมอยากได้อะไรมากที่สุด เอาไปทำอะไรก่อน
เขามีแล้วก็อยากมีแบบเขาแหละ เดินตลาดของปงของปลอมก็จะเอาหมด
เออ ชอบของปลอมใช่ไหม
เห็นไม่ได้อืมซื้อมาแล้วก็เอามาทิ้ง
เออ ไม่สนใจของ
ขึ้นนะจ๊ะ อยากได้
แล้ว เฌอเบ็ท
อยากได้นะ
ซื้ออันนี้เหรอ เออ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะเฌอเบ็ทล่ะ
ลอยฟ้าลอยฟ้า
ก่อน
เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทอยากได้อะไร
เอาใจ
เฌอเบ็ทคิดว่าเฌอเบ็ทอยากได้อะไรเฌอเบ็ทเคยได้อะไรไหมถามจริง
จะได้ลาบาบ้า
พ่อเอ็มเฌอเบ็ทเคยได้อะไรจากเราไหม
จะได้ลาบาบ้า
เอาดีๆ พ่อเอ็มมา
เคยได้ลาบูบูมาจากเพียเมมาจากเพียเม
ว่าตามเพียมเลย
ฮะ
เคยได้ลาบูบูมาจากป๊าป๊า
ออมเล็ตเป็นไรหน้าหงุดหงิดมากเลยนะ
จะแย่งกันทำไม
ไปหันหน้าไปทางโน้นไปอยู่ทางพ่อเอ็ม ถามเฌอเบ็ทก่อนเฌอเบ็ทไปอยู่ในยืนยืนอยู่กลาง ถามเฌอเบ็ทก่อนพ่อเอ็มเฌอเบ็ทอยากได้อะไร
จะไปอยากได้อะไร
เคยได้อะไรไหม เคยไหมพ่อเอ็มคิดว่าเฌอเบ็ทเคยไหม
ไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ค่อยได้ ส่วนมากใครได้พ่อเอ็ม
ออมเล็ต
พี่ไม่ได้ดูเสื้อ
ออมเล็ตนี่ได้ตลอดเลยไหมพ่อเอ็ม
ตลอดได้
ทุกอย่างที่อยากได้
แฮร์ลงแฮร์รี่อะไรที่ชอบได้หมด
ออมเล็ตรู้ตัวไหมว่าตัวเองได้อะไรทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ รู้หรือเปล่า
หน้าบูดละหน้าบูดละหน้าบูดละไม่มองกล้องด้วยเนี่ย
รู้ไหมถามจริง
มันจะไม่ได้เพราะงี้เลย
เขารู้เขารู้ตัวไงว่าคลิปนี้เขาจะไม่ได้ของไงพ่อเอ็มเขาก็จะทำหน้าที่แบบเครียดๆหน่อย
อันนี้ของใครอยู่เฉลยหรือยัง
ยังไม่เฉลยยังไม่ได้บอก
ฟอฟ้าเดี๋ยวฟ้าโยนลงมา
อ่าอ่ะใครหยิบได้คนนั้นได้เอาไหมเฮ้ยออมเล็ตหน้ายิ้มขึ้นมาเลยเปลี่ยนเลยอ่ะ
อ่ะนี่
อันนี้นะที่ที่ออมเล็ตที่ป๊าป๊านะพ่อเอ็มนะ
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาโยนไปให้เชลเมนทำไมอ่ะ
โอ้ยเอ้ยยังแค่ลอง แค่ลองแค่ลอง
ใจเย็นลองลอง test ลอง test เอาใหม่เอาใหม่พ่อเอ็มไม่โยนแบบนี้นะพ่อเอ็มไม่เอา
ถามยากถามยาก
ไม่เอาใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็น <laughs> ใจเย็นอ่ะทุกคนมาให้กำลังใจออมเล็ตหน่อยแล้ว
คือลาบูบูเนี่ย
มันใช่เหรอพ่อเอ็มถามจริง
ใช่ป่ะ ไม่รู้กัน
ไม่รู้อย่า
หนึ่งเอาโยนนะ โยนนะ ใครรับได้คนนั้นจะได้แกะแกะสุ่มนะ
อ่ะ อ่ะโยนสูงสูงๆพ่อเอ็มสูงสูง
จะไปสู้เขาไหมสู้ไหม
สู้
แล้วหนูตัวเตี้ยเหรอสู้ได้เหรอ
หนึ่งสองสาม อุ้ยออมเล็ตล้มอะ เอาทำไมอะเอาเอามีดราม่าแล้วไง
เอามาไปแกะให้ แกะเลยนะ ร้องทำไมเราลูกไม่ทันไม่เป็นไรคนพี่เขาก็ล้ม
โอ้
เอาแกะไปแล้วเหรอ
โอ้เหมือนตาปวด
ออมเล็ตออมเล็ตพูดแบบเนี้ยถ้าเธอถ้าออมเล็ตหยิบไม่ได้ออมเล็ตก็ร้องไห้เหมือนกัน
เอาโยนไปให้ชมเบ็ดทำไมอ่ะ
โอ้ยเอ้ยยังแค่ร้องแค่ร้องแค่ร้อง
ใจเย็นลองลอง test ลอง test เหมือนกัน
ใช่ตัวเองเมื่อกี้ปุ๊บร้องปั๊บ
เห็นไหมเห็นไหมได้ทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ดูน้องดิแล้วแม่อูให้ตัวสีชมพูเอาไหม
ไม่เอาสีชมพูไม่ชอบสีชมพู
ไม่ชอบ
หรืออยากได้สีอะไรอยู่ได้สีอะไรถาม
อยากได้สีอะไร แกะแล้วไม่ใช่เหรอมาเอ็ม
อยากได้สีอะไร
หนูอยากได้สีอะไรลุกยืนก่อนมาหามาม่าเร็วลุกมาลุกยืน
อยากได้สีอะไร
หนูอยากได้สีอะไรฮะออมเล็ตมันมันต้องเป็นของออมเล็ตเหรอ ถ้าออมเล็ตทำตัวดีแม่อูจะให้นะ
เอามา
แล้วทำไมมันไม่มีถุงอ่ะ
อันนี้เป็นเวอร์เวอร์เวอร์ชันหนึ่งเอ็ม
เดี๋ยว
อืม
โอ้ยน้ำเต้าหู้ด้วยขอแล้วกัน สวยอ่ะ
ดูดิดูคนนี้ดิ
ลาบู
ของจริงหรือของปลอม
ลาบูลาบูลาบู
ให้น้องได้นะลูก
เขาอยู่ข้างหน้านี่
ให้น้องได้นะ
เดี๋ยวดึงออกไปถือไว้อย่างนี้แหละอะ
ให้น้องได้นะ
ให้น้องไหมแล้วก็ลุ้นเอาตัวหน้า
เอาไหม
เดี๋ยว
ไม่เอาลูกอยากได้สีขาว
เอาเอาไป
ไม่เอาสีเขียว
เอาลองเปิดดิ
เอาไป
ขอดูหน้ามันหน่อย
ขาวสวยกว่า
แกะดิแกะดิ
แล้วคนนี้ทำไงดีอะ
เดี๋ยวเป็นลุกขึ้นมา เราต้องยินดีกับคนอื่น เดี๋ยวของหนูก็ตัวต่อไป
ของหนูเอาสีชมพูไปก็แล้วกัน
สีชมพูไง
ไม่ชอบสีชมพู
หนูจะเอาสีอะไรถามดิถามดิจะสั่งให้จะเอาสีอะไรจะสั่งให้
หนูจะเอาสีอะไร หนูจะเอาสีอะไร
ต่อคิวมันได้ทีละตัว ลูกมันกดยาก
เออ แกะออกมาลูก
เอาสีอะไรถามสิ
เอาสีอะไร ทำดีๆนะแม่อูไม่ให้นะมา
อ่ะนะไม่ไม่ตอบก็ไม่ต้องสั่งให้แค่นั้นแหละ
เอามา
รอไม่ได้อ่ะ
มาหาแม่อูเร็ว
หนูไม่รู้ว่าสีมันมีสีอะไรว่าน
มีสีเขาเรียกว่าอะไรทอฟฟี่
เอาให้น้องดู เอาสีอะไร อันนี้ของแม่อูสีชมพูที่พ่อซื้อให้อ่ะ
เนี่ย ของแม่อูสีชมพูสีอะไร สีฟ้า
เอาเมดห้ามเอาไปโรงเรียนนะ
ฟ้า เอาสีฟ้า
สีเขียว เอาสีอะไร
ถือไว้
เอาสีฟ้า
น่ารักเลยจับตรงพวกนี้ไปจับจับตรง
หนูเอาไปทำอะไรลูก หนูยัง
โอ้จะเอาซีซอลเหรอ
รักษาของไม่ได้เลย
ทำไมเอาสีฟ้าล่ะ
เอาอย่างอื่นไหม เอาอย่างอื่นไหม เอาอย่างอื่นไหมคะ
อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวซื้อให้ไม่ต้องไม่ต้องเอาลาบูบูของหนูก็มีแล้วไงลาบูบูกีตาร์
อยากได้อะไร เอาอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้เยอะกว่าเราบอกบัว
ได้เยอะกว่าคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้เยอะกว่าหรอก
เยอะกว่า
ตัวเดียวเอง
อันนี้ก็ใส่แค่ตอนไปเดินห้าง
แหมตัวเดียวเองออมเล็ตพูดได้นะลูก
เอาว่าจริงนี่ตัวเดียวเนี้ยตัวเดียว
แล้ว
หนูก็ได้เยอะ
รู้ไหมราคาเท่าไหร่
โอ้โห อันนี้หนูก็ได้อะไรอะอะไรนะ art toy อะที่เป็นชุดอะ
อะไร เออแฮร์รี่
แฮร์รี่ต้องสามพันสี่พันได้อยู่คนเดียว
ออมเล็ตก็ได้
โอ้โลแต่ลูก
ก็หนูก็ได้เยอะกว่าน้องจริงๆหนูก็ต้องยอมรับ
ให้น้อง
น้องนี่เสียสละ อะน้องเฌอเบ็ทเลือกเลยเดี๋ยวรอบหน้าพ่อเอ็มพ่อเอ็ม F ให้
เฮ้ย จริงวะเนี่ย
แม่อูพูดผิดแม่อู F ให้
พ่อเอ็ม
พ่อเอ็มซื้อให้แม่อูแล้วจบแม่อูอยากซื้อให้ลูกแม่อูเปย์เลย
พ่อเอ็มแต่
อะให้เฌอเบ็ทเลือกถ้าไม่เลือกก็ไม่สั่งให้ละ
มัน
เอาสีฟ้า
โอเค
สีฟ้ามันซ้ำนะซ้ำแม่แต่นะ
เอาสีนี้ไหมเนี่ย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 เขียวเนี่ย
อะไม่เป็นไรหนูชอบสีฟ้าเอาสีฟ้าลูกหนูเอาสีอะไร
เขียวหรือว่าเนี่ย สองสีนะเหลือสองสีเนี่ยอันนี้พี่เฟอร์ก็มี
หนูเอาสิ
เนี่ย อันนี้พี่ก็มีหมาก็มีนาแต่ก็มีเหลือสองสีหนูเอาสีอะไร
ไม่เป็นไรหรอกเอาสีนี้ก็ได้เนาะใช่ไหมไม่เห็นเป็นไรเลยเขาอยากได้สี
สีเขียดสีเขียด
สีฟ้าเนาะเอาสีฟ้าใช่
มันไม่ใช่สีเขต
นี่อันนี้อันนี้
อะไรพี่หมายถึงอันนี้
อันนี้ทัฟเฟิลออกดำๆนะ
อืม
สีเขตมันไม่ได้อยู่แล้ว
ที่มันน่าอ้อมไง
ที่เป็นเคยสุดบน อืมอันนี้มันน้องเอาเฌอเบ็ทเอาสีฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวจะสั่งให้ เลิกร้องยังลุกลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
โอเคหายยัง ดูก่อนนะ
มาเก็บกล่องไว้ดูแลรักษา อันนี้จะเอาไปโรงเรียนหรือจะไปทำอะไร
เอาเอา
ก็ให้เขาไปเลยนั่นแหละพ่อเอ็ม
แต่ว่าไอ้ตัวรุ่นแรกนี่มันสมบูรณ์เนาะ
อืม
รุ่น <coughs> รุ่นหลังมันจะเป็นถุงถุงฉีกนะครับ
ใช่
แต่เลือดรุ่นแรกเนี่ยดูดิแขนขาตรงหูตรงรุ่นหลังนี่โอ้โหเบี้ยวคอเบี้ยวขาเบี้ยวไปหมด
อันนี้ก็เบี้ยวหน่อยๆนะพ่อเอ็ม
นี่ยังไม่เท่าไหร่สีชมพูแม่โอ้หนักกว่านี้
เนาะ น่ารักเนาะออมเล็ตต้องรักษามันดีนะเพราะว่ามันขาว
ลาบู ลาบูลาบูลาบู
ดูเฌอเบ็ทตีน่าสงสารสุดแล้วพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มชอบนะสีน้ำเต้าหู้
แม่อู้เนี่ย
ขอบคุณหรือยัง
เห็น
ไม่ค่อยขอบคุณหรอกคนนี้ขอบคุณยาก
ขอบคุณยากมากเลย
เจ็บ
ทำตัวให้มันดีๆ ถ้าทำตัวไม่ดีแม่อุยึดนะ
อย่าไปจับอย่างนั้นดิมือมันดำลูก
เอาครอบ
ทำตัวไม่ดียึดนะ โอเคไหม
ใส่ตู้โชว์ไว้ครอบใส่ตู้โชว์ไว้
ยึดนะ ตอบด้วย
จะ
อะ พูดว่าจะทำตัวดีอะไรให้แม่อูบ้าง
จะทำตัวดีอะ
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวก็เถียงหลุด
ทำอะไรคะ ลูกจะทำอะไร
คุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ออมเล็ต
มองกล้อง สัญญากับเพื่อนๆ ว่าลูกจะทำอะไรดี
ไหนว่ามันทำไม่ได้อะ
ทำไมลูกถึงทำไม่ได้อะ ลูกทำให้ได้ไม่ได้เหรอ ดูน้องน่าสงสารเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย อะสัญญากับเพื่อนๆว่าออมเล็ตจะ ถ้าคลิปนี้ปัง
เราคลิปนี้ฟังออมเล็ต
จะซื้อให้ออมเฌอเบ็ทอีกตัวหนึ่ง
จะไม่อิจฉา
จะไม่ เออ แม่อูของง่ายๆเลยนะออมเล็ตเรื่องเดียว ตั้งใจ ตั้งใจมีสติ ตั้งใจเรียนนะ มีสติในการพูดควบคุมตัวเอง ช่วยเหลือพ่อแม่ที่บ้าน ดูแลน้อง แค่เนี้ยขอแค่เนี้ยทำได้ปะ
ได้ไหมแต่เพิ่งที่
ทำบ้า
เดี๋ยวแม่อูจะเริ่มดูเลยนะ ถ้าออมเล็ตทำไม่ได้แม่อูยึดคืนนะให้น้อง ไม่ให้น้องหรอก ไม่ยึดยึดยึดเก็บไว้อะ
นี่ มีที่ล็อกกุญแจอยู่ข้างหลังด้วย
เหมือนโทรศัพท์อะดูน้องเฌอเบ็ทนั่งสารพ่อเอ็มโอหน่อย
ต้องไปกินหญ้าแล้วลูก
โอหน่อยพ่อเอ็มโอหน่อยเร็ว
อะลุกขึ้น
ก็ตามกฎกติกาแม่ลูกหยิบได้แล้วก็ว่าลูกอะ
ลุกขึ้น
อ้าวคุมสติไม่ได้อีกแล้วพ่อเอ็ม
ไม่ออมเล็ตต้องรู้ตัวโธ่เขาสั่งให้ตัวเองตั้งแต่แรกสีเนี่ย ตัวเองจะเอาสีเนี่ย ตัวเองเป็นคนบอกเขาเปล่าว่าจะเอาสีน้ำเต้าหู้ มันเป็นของตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่แกะกล่องด้วยซ้ำไม่รู้เขาซื้อให้ตัวเองก่อน ยังไม่รู้ตัวอีกโธ่จะแข่งจะเอาชนะอย่างเดียว พอน้องชนะก็ไม่พอใจ แค้นไม่ต้องมาแค้นเนี่ยเขาสีเนี่ยเขาล็อกมาให้ตัวเองตัวเองเป็นคนสั่งเอง โอ้โหน้องนั่งสารจะตายเอาเข้าบ้านดีกว่า
แม่อัวซื้อมาให้ออมเล็ตตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะทุกคน
เสบ็ดมา เดี๋ยวซื้อสีฟ้าให้นะโอเคไหม
เพราะรู้อยู่ไงว่าน้องฌอเบ็ทก็หยิบไม่ได้อยู่แล้ว
ลุกขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเขาก็ไม่เอาแล้วคนเนี้ย
ขี่หลังขี่หลัง ขี่หลัง
ขอโทษ โอ๊ยน่ารักอ่ะ
ออมเล็ตนี่ไม่รู้ตัวนะอย่างร้องไห้ร้องไห้มั่ว
เออจัดการตัวเองให้ดีก่อนนะลูกนะ โตแล้วนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มหวานก่อน
อย่า
หอมพ่อเอ็มก่อน หอมพ่อเอ็มก่อน
ไปรับมาด้วยไปรับมาด้วยนั่ง
ไปแล้วไปไปหอมเล็ตเร็วลูก